กินจนเบิดแล้ว
มาใหม่ล่ะครับ
ว่า ไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่ไม่เอาสมมุติเลยผู้ที่เข้าถึงธรรมยิ่งเคารพสมมุติเป็นอย่างยิ่ง นะอย่างองค์หลวงตามหาบัวแม้แต่นอนเนี่ยยังหันหัวไปทางทิศที่หลวงปู่มั่นอยู่ เห็นไหม แค่เจอรูป ครูบาอาจารย์เนี่ยต้องเก็บ ไว้ที่ที่สมควรเก็บ นั่นด้วยความเคารพด้วยความ นะเขาเรียกว่าด้วยเห็นว่าที่เราเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะ เคารพพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง นะผู้ที่เข้าถึงธรรมย่อมเคารพสมมุติเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่ ไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่า อะไรก็ไม่มี yes มีเป็นสมมุติ ไม่เอาแล้วพระเจ้าพระสงฆ์ ไอ้พวกหัวโล้น ทั้งตัวเองก็หัวดำอยู่ เห็นไหม
เขาโกนด้วย ตัวเขา
มันกวนหาแม่มันยังกัน ไอ้พวกหัวโล้น
<laughs> ใช่ใช่
มันก็หัวโล้นเหมือนกันแต่มัน กวนทำไม เห็นไหม คิ้วบอกแล้วคิ้ว ฉุนพูดแล้วฉุน <laughs> ภาษาอีสานบอกคิ้ว
ชิว
ต่อครับพี่
หน้าคำอยู่แล้วว่า
ไม่เราก็ไม่ออกชื่อ เราไม่ออกเราไม่เอ่ยนามครับ
ให้จำไว้เลยว่านะ ธรรมะพุทธเจ้าสอนคนให้เป็นคนดี นะคนดี มีสติมีปัญญา ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น เห็นไหม ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย นะ คำสอนพระพุทธเจ้านั้น เคารพ ในสิ่งที่เป็นที่มี นะเคารพในธรรม สมมุตินี่ก็คือธรรม นะเพราะเป็นคำเครื่องใช้อยู่กับโลกที่อยู่กับโลกได้อย่างไม่ทุกข์ นะ ไม่ใช่ว่าไปถึงไม่มีสมมุติแล้ว อะไรก็ได้ นะแต่พอเขาด่าปุ๊บ เขาทำขัดใจตัวเองหน่อย
ได้ออก
นะกลับไม่พอใจอ้าวไหนว่าไม่มีอะไรแล้วทำไมมันยังเคืองใจอยู่ ทำไมมันยังทุกข์ใจมันยัง ไม่พอใจอยู่ไหนบอกไม่มีอะไรล่ะหรือมันเห็นว่าไอ้ไม่พอใจนั้นก็เป็นอารมณ์ลมหนึ่ง นะเราจะเรียกว่าผู้สิ้นทุกข์ได้ยังไง ฮะ พูดอย่างนั้นเหรอผู้สิ้นทุกข์ในเมื่อมีทุกข์อยู่จะเรียกสิ้นทุกข์ มันไม่ได้เป็นด้วยกิริยาเท่านั้นนะ มันเกิดจากความรู้สึกข้างในใจ มันต่างจากพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่การแสดงออกเป็นเพียงแค่กิริยาเท่านั้น เป็นสมมุติของขันธ์ที่แสดงแต่ข้างในไม่มี มันต่างกันตรงนี้ เหมือนแสดงอาการโกรธแต่ท่านไม่ได้โกรธ แต่เราจะรับรู้ว่าท่านโกรธแต่ท่านไม่ได้โกรธข้างในท่านไม่มีแต่ไปเป็นกิริยาสมมุติที่ใช้อย่างนั้นในสภาวะอย่างนั้น แต่เขาท่านก็ดูอยู่ว่าไอ้สิ่งที่ท่านแสดงออกนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษหากเป็นโทษท่านไม่แสดงแน่นอนแต่เป็นประโยชน์เพื่อเตือนสติบุคคลที่ฟังอยู่นั้น ให้เห็นเป็นประโยชน์คนที่ฟังได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นท่านก็แสดง นั่นเขาเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยสติปัญญา เห็นไหม ผู้ที่เข้าถึงสมมุติจริงๆผู้ที่เข้าถึงวิมุตติไม่มีอะไรไม่มีอะไร สมัยพุทธกาลเขาก็บวชกันหมดแล้วนะคนที่ถึงธรรมนะ เดี๋ยวนี้มันสอนกันง่ายเหลือเกิน นี่ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องปฏิบัติ เห็นอะไรขึ้นไม่มีอะไรมันไม่เป็นไม่มีอะไรมันเป็นเช่นนั้น มันเป็นเช่นนั้น เหมือนแบบอะไรนะ มันไม่มีเหี้ยอะไรหรอก คำพูดนี้ใช้ได้เลย ในโลกใบนี้ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก แต่ว่าเหี้ยเต็มหัวอกอยู่ เหมือนไม่มีทุกข์หรอกแต่ทุกข์เต็มใจอยู่เต็มอกเต็มใจ ตัวเองยังทุกข์รับผลของทุกข์อยู่เต็มกำลังแล้วปฏิเสธได้ยังไงว่าไม่มีทุกข์นั่นเข้ากับหลอกตัวเอง
อย่างนั้นอย่างที่อาการที่เขาเป็นอย่างที่พระอาจารย์บอกว่ามันก็คือเขามีทุกข์ ถึงได้ ไปหมดกับ ทุกคน
ความจริงของโลกก็เป็นอย่างนั้นนะ ใครมีอะไรในใจก็แสดงสิ่งนั้น ใครที่มีความหลงก็แสดงความหลง ใครมีปัญญาก็แสดงปัญญา ใครมีความโลภก็แสดงความโลภ ทุกอย่างมันเป็นความจริงอยู่แล้ว ดูตรงเนี้ยดูกรรม ท่านว่ามาลงที่กรรม
มันจะ ยังไงก็ตาม มันต้องลงมาที่กรรมทั้งหมด สติปัญญาเพื่อพัฒนากรรม ถึงจะเป็นผู้อยู่เหนือกรรมแล้วอยู่เหนือสมมุตินั้นแล้วแต่ก็ต้องอยู่กับกรรมเหมือนเดิม ฮะ
อยู่กับกรรมของท่านนี่คือยังไงคะอยู่กับการกระทำหรือว่า
อยู่กับการกระทำว่าการกระทำนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ งั้นพระจะมีพระวินัยไว้ทำไม นั่นคือสมมุติบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าให้เป็นเครื่องป้องกันของพระภิกษุสงฆ์ ให้อยู่ด้วยหนึ่งละผู้ที่ยังไม่เข้า มาถึงสถานที่แห่งนี้หมายถึงว่ายังไม่ทั้งเข้ามาถึงซึ่ง คำว่าศาสนา ก็ต้องได้เห็นได้ยินได้ฟังอาศัยสมมุติประเภทนี้ดึงเขาเข้ามา เห็นไหม นี่เมื่อท่านมาถึงแล้วท่านก็เป็นอยู่ด้วยสมมุติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรแล้วทำอะไรก็ได้ นะงั้นพระก็ออกสึก ไปหาเมียหมดเลย ไม่มีแล้วนะเข้าแล้วบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วสึกเนี่ย มันเคยมีเหรอ มีแต่ว่ามันเคยมีอยู่ในครูอาจารย์ เคยได้ยินหลวงตาบอกอยู่ บรรลุธรรมแล้วสึก
ในกรณีนี้เขาพูดว่า ความเป็นพระในสิ่งที่เขาได้อะเขาก็สึกออกมา ถึงวันนี้เขาไม่มีพระเหลือง เขาถามว่าใครจะเอาความเป็นพระของเขาไปได้ มันเอาไปไม่ได้ เขาก็จะพูดแบบนี้ค่ะท่าน เหมือนกับว่า
อ๋อเขาเป็นพระแล้วไงครับ
เขาเคยบวชค่ะ
อ๋อเขาเป็นพระ
เขาเคยบวชแล้วก็วิธีการสอนของเขาเนี่ย มันจะเน้นให้เห็นเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าจิตเดิมแท้ โดยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องสัมผัสเนี่ย โดยในสัมผัสเนี้ยมันไม่ได้มีผู้กระทำไม่ได้มีใครใช่ไหม นี่ไง แต่มันแค่แวบเดียวนะ ทีนี้พอถ้าไปทำกับคนหรือผู้หญิงอ่ะ มันกลายเป็นต้องอาบัติ เขาก็เลยให้ บอกว่าสอนก็ไปสอน ก็ไปสอน
จะพูดถึงวิมุตติเลยนะ จริงๆมันก็ทำอะไรก็ได้หมดนั่นแหละ
อือฮึ
แต่มันทำไม่ได้ เข้าใจไหม
ที่จริงทำ
ทำอะไรมันก็ไม่ผิดแต่มันทำไม่ได้ งั้นพระก็จับผู้หญิงได้สิ ไม่มีอะไรหรอกมากอดกัน
<laughs> ไม่มีอะไรเรากอดกัน
แก่ๆอย่ามาเอาสาวๆเท่านั้น
อ๋อพระอาจารย์มันเลือกได้ด้วยเหรอถึงตรงนั้น
เลือกได้เลือกได้ก็ไม่มีอะไรไงก็เอาตามอำเภอความไม่มีอะไรไง
ก็ นี่ไงเขาสอนในการไม่มีอะไรอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรเขาไม่มีอะไรต้องไม่มีเหี้ยอะไรด้วย
ครับ
มันถึงชัดเจน
ไม่ใช่อย่างนั้น นะ
กลับไปคราวนี้ก็
จำไว้เลยแล้วว่าผู้ที่เข้าถึงซึ่งกระแสธรรม เป็นเพียงแค่พระโสดาบันเท่านั้นแหละ จะเคารพสมมุติเป็นอย่างยิ่ง เพราะรู้ว่าหนทางที่เขาเดินมานั้นคือสมมุติที่เขาเรียนมาอย่างนั้นแหละเขาศึกษามาด้วยสมมุติที่เขารู้เขาเห็นมาเขาจะไม่ลบทางเดินเส้นนั้น เขาจะไม่ตัดทางเดินเส้นนั้นไม่งั้นคนเดินตามหลังมันจะเดินมายังไง มีแต่เขาจะชี้ทางว่าทางเส้นนี้สมควรเดินแล้ว ท่านจะไม่ลบ ท่านจะไม่ทำลายหนทางนั้นเป็นอันขาด นะ แต่ถามว่ามันทำได้ไหม อย่างที่เขาบอกมันได้ ทำได้แต่มันไม่ทำ แต่มันทำไม่ได้
ทำได้
<laughs> เอ๊ะ มันก็เข้ากับ
ค่ะ
มันจริงแต่มันไม่จริงนั่นแหละ หลักการเดียวกันที่บอกว่าทำได้ แต่มันทำไม่ได้ มันคืออันเดียวกัน ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นธรรมชาติของกิเลสทีนี้พวกนี้มันเข้าถึงธรรมชาติของกิเลส นะคิดว่าว่างกับว่างจากความคิดนี่คนละเรื่อง คิดว่าว่างจากกิเลส นะ คิดเอาว่าไม่มีทั้งที่ตัวเองร้อนเต็มหัวอก แล้วบอกว่าไม่ร้อนหรอกสภาวะร้อนนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องของขันธ์
อ่าใช่ใช่
นะ
ใช่
เอาความคิดตรงนั้นเป็นปัญญารู้แจ้ง เอาความคิดนี้มากบสภาวะธรรมความจริงไว้ ธรรมแท้ไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกแต่รับรู้ด้วยสภาวะ ผู้สิ้นถึงสภาวะนั้นเท่านั้นถึงจะเรียกว่าสิ้นทุกข์ ไม่ใช่เอาความคิดมากบสภาวะ เหมือนตัวเองเล่าร้อนอยู่เต็มหัวอกเนี่ยบอก ไม่ทุกข์หรอก มันไม่มีอะไร สักหน่อยก็ได้เริ่มมันหนักเข้าหนักเข้าทีนี้ ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็จะได้มีเรื่องมีราวกันแล้วทีนี้ จริงๆมันเป็นอย่างนั้นและสมัยนี้ก็คิดอย่างนั้นกันเยอะ แนวความคิดประเภทนี้แพร่หลายมาก ในศาสนาพุทธ
เร็วมากเลยตอนนี้
นะเพราะมันง่าย นะ เพราะมันมาจากคำว่าช่างมันเถอะ แล้วก็จะหมายเอาคำว่าช่างมันเถอะนั้นเป็นเข้าถึงธรรมแท้ ซึ่งผิดเลยไอ้ช่างมันเถอะก็เป็นแค่เพียงการอุบายในการปล่อยวางชั่วขณะเท่านั้น เพื่อที่จะให้ใจตัวนี้คลายออกจากทุกข์ได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ ทั้งหมด คำว่าสิ้นทุกข์ไม่ใช่มีทุกข์แล้ววางทุกข์ ต้องไม่มีเหมือนไม่หยิบก็ไม่ต้องวางที่เขาเขียนกันไว้น่ะ ในเมื่อไม่หยิบสิ่งใดจำเป็นต้องวางสิ่งใด นะ ถูกไหม ไม่ต้องหยิบ ก็ไม่ต้องวางแต่นี่มันหยิบขึ้นอยู่มันก็ต้องวาง ในเมื่อทุกข์มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีเห็นนะจะเอาอุบายคำว่าไม่มีเนี่ยไปการวางล่ะ แต่ขณะบอกไม่มีมันก็คิดฮึบฮึบฮึบอยู่ในใจนะ
เขาจะใช้ด้วยวิธีให้เข้าใจการทำงานของขันธ์ห้า เขาจะเน้นว่าอย่างนี้ว่ามันเป็นตถาตา มันก็ต้องเป็นเช่นนั้นเอง เราไปอะไรใครไม่ได้ เขาก็จะนำอย่างเงี้ย เหมือนให้ยอมรับอ่ะ คนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้ก็เป็นอย่างนี้ ให้เราอ่ะยอมรับความจริงในตถาตาของแต่ละคน เขา
การยอมรับนี่เป็นผลนะ ไม่ใช่ คิดยอมรับนะ
ค่ะ
ไม่ใช่พยายามยอมรับนะแต่การยอมรับนี่คือผล
อืม
เหมือนตาที่มันสว่างขึ้นผลของการรักษาตาที่ตามันเพราะตามันหายตามันจึงมองเห็นการยอมรับนั้นหมายถึงการมองเห็น
อืม
นะ พอมันเห็นมันถึงยอมรับ มันแจ้งมันถึงยอมรับ ไม่ใช่ว่าไป พยายามยอมรับ พยายามยอมรับกับยอมรับด้วยรู้แจ้งคนละเรื่อง คนละอย่าง
แล้วถ้าเขามาฝึกให้เขามาทำให้พวกเราคอยมองว่า คนนี้ตถาตาเขาเช่นนั้นเองของเขาเช่นนั้นเองของคนนี้เขาก็ให้มองไปแล้วก็ให้เรา นี่แหละยอมรับแล้วมัน พอยอมรับได้มันก็เหมือนบอกเราว่า ช่างเขาเหอะ มันจะอยู่ใน
การยอมรับมันต้องรู้แจ้งไงเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเงี้ยอ่ะ
สภาพเนี้ย
พระอาทิตย์ขึ้นถ้าคนที่เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ นะรู้แจ้งในพระอาทิตย์ว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ เวลามันขึ้นเราก็ไม่เดือดร้อน เวลามันจะตกเราก็ไม่เดือดร้อนถูกไหมมันก็หลักการนี้ นะ
อืม
แต่ว่าเราต้องรู้ชัดลงไปถึงธรรมชาติ ของขันธ์ ไม่ใช่ว่า ความทุกข์กิเลสที่มันอยู่ในใจเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่ใช่นั่นเป็นของที่เกิดขึ้นมาไหมมันต้องเข้าไปถึงธรรมชาติของความบริสุทธิ์ โดยที่จิตมันไม่มีอะไร ที่เขาว่าไม่มีอะไรเนี่ยวิมุตติเนี่ยที่ว่าไม่มีอะไรเนี่ย ความรู้เราต้องเข้าไปถึงสภาวะตรงนั้นและรู้แจ้งในสภาวะตรงนั้น นะ แล้วผู้นี้เขาเรียกว่าเข้าไปถึงอันเดียวเนี่ย คือธรรมชาติตัวนี้ เข้าไปถึงอันเดียวตัวนี้โดยที่เห็นว่าไอ้อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาทีหลัง นะ มันมีอารมณ์อยู่กับไม่มีนี่คนละเรื่องนะ ทีนี้มันเห็นชัดมันรักษาตัวนี้ตัวนี้มันจะไม่มี มันจะไม่มีเลย มันถึงไม่มีทุกข์ไงไม่ใช่มีทุกข์อยู่แล้ววางทุกข์ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นหลักการที่ว่า เห็นทุกข์อยู่แล้ววางทุกข์ แต่มันก็ไม่ได้เห็นหรอก เชื่อไหม
เพราะมันคิดเอา
มันไม่ได้เห็นทุกข์
มันเหมือนถูกโปรแกรมจิตไหมเนี่ย เนาะ
มันเหมือนการล้างสมอง
มันเหมือนเนาะ
มันเหมือนการล้างสมองแล้วโปรแกรม
อ่า
ทฤษฎีการคิดเขาประเภทนั้นเข้าไปในหัว ซึ่งมันไม่ได้รู้ในสภาวะธรรมจริงๆแต่เป็นการรู้ในความคิด
อืม
คิดว่ามันไม่มีอะไร
รู้สภาวะธรรมในความคิด
ทำไมที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งสอนปฏิบัติเพราะให้เรียนรู้สภาวะจริงๆทุกข์ก็ทุกข์จริงๆนะท่านจะปฏิเสธทุกข์ไม่ได้เลย นะทุกข์เกิดขึ้นท่านต้องทำอย่างไร นะถึงจะดับทุกข์นั้นได้ ต้องดับจริงๆด้วย นะ แล้วต้องเฝ้าสังเกตว่าทุกข์เกิดไม่เกิดเพียงแค่น้ำกระเพื่อมเพียงแค่เล็กน้อยท่านจะเห็น นะ ท่านจะรักษาไม่ให้มันกระเพื่อมไม่ใช่ว่ามันกระเพื่อมเป็นธรรมชาติหนึ่งไม่ใช่ นะ ต้องเห็นแจ้งในขันธ์เขาเรียกว่าเห็นแจ้งในรูปและนาม ถ้าจะพูดว่ามันไม่มีอะไรนะบาปไม่มีบุญไม่มีนะ แล้วคนที่ยังมันมีอยู่อ่ะมันพูดอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าพูดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีจริง แต่มันมีสำหรับผู้ที่ไม่มีเท่านั้น มันไม่มีสำหรับผู้ที่ไม่มีนะบาปเนี่ยกับบุญเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มันไม่มีเหี้ยอะไรหรอก ใช่มันไม่มีสำหรับผู้ที่ไม่มีเท่านั้นและผู้ที่เข้าไปถึงตรงนั้นท่านจะไม่พูดอย่างนี้ นะ ผู้ที่ยังไม่ถึงก็จะหมายเอาละทีนี้ มันไม่มีอะไรหรอกแต่ตัวเองรับสภาวะ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังไม่พูดเลยว่านิพพานเป็นเช่นไร เพราะท่านรู้ว่ามันพูดสิ่งเหล่านี้แล้วผู้ฟัง ที่ฟังนั้นจะคาดหมายเอา นะ มันเป็นของที่เป็นผลแล้ว คนที่ตาสว่างปุ๊บย่อมเห็นสิ่งเดียวกัน แต่มันจะพูดเรื่องตาสว่าง เรื่องสีเรื่องแสงพระอาทิตย์ให้คนตาบอดตั้งแต่กำเนิดฟัง มันจะเข้าใจเหรอ พอตาเขาดีปุ๊บเขาเห็นแสงพระอาทิตย์ว่าเป็นอย่างไรเขาจะรู้แจ้งเอง เนี่ยการปล่อยวางนั้นจึงเป็นผล เนี่ยการเรียนรู้นั่นคือการปฏิบัติ การเรียนรู้ทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นคือการปฏิบัติ ถึงจะใช้ได้ เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรแต่มันมีเต็มหัวอกนี่ <laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ สอนกันง่ายเกิน งั้นเขาไม่เอาตายแรกหรอกนะพระพุทธเจ้าก็เอาตายแรกนะ ไม่ต้องปฏิบัติหรอก มันเป็นเช่นนั้นเอง
จริงๆแล้วครับพี่
ฮะ
แต่ว่าเวลาเขาพูดอะมันดูเหมือนใช่หมดเลยนะ
ยังไงบ้างครับพี่
เช่นก็จะอธิบายขันธ์ห้าใช่ไหมคะเรารู้กันอยู่แล้วกระบวนการขันธ์ห้าเกิดยังไงเรารู้อยู่แล้วแหละพวกไปแล้วเขาก็จะบอกว่า
ครับ
กระบวนการขันธ์ห้าทำยังไงมันเกิดยังไงเราก็รู้ เรารู้หมดแล้วแล้วเราก็ ให้เหมือนว่า ให้ไปเจอ จิตเดิมแท้
อืม
ให้เราไปเจอจิตเดิมแท้แล้วเราต้องแจ้งในสัจจะ สัจจะก็คือความจริงที่มันไม่มีอะไรจริง ทุกอย่างอ่ะมันมาจากความคิดน่ะ ถ้าไม่คิดตัวคุณก็ไม่มีใช่ไหมอ่ะ
เดิน
ถ้าคุณไม่คิดตัวคุณก็ไม่มีใช่ไหมเขาจะเน้นเรื่อง
ถ้า
ให้เห็นว่าทุกอย่างมาจากความคิด อย่างเช่นนั่งอยู่เนี่ยน้องนั่งอยู่ที่อะไรอ่ะ ตอบ น้องนั่งอยู่ที่ไหน
สถานที่
แล้วแต่น้องอยากตอบ
อ๋อม่อนเป็นสถานที่
คุณนั่งอยู่ที่ไหน
ที่ม่อนครับ
ไม่ใช่นั่งอยู่บนกางเกงในเหรอ
อ่า <laughs> ไม่ครับผมไม่ได้คิดถึงกางเกงใน
ไม่ นี่ไงนี่ไงอ่ะเห็นไหม
อ่าครับ
อ่ะ
ไม่ได้ใส่กางเกงในครับ
<laughs> ใช่อ๋ออาจารย์ผมไม่ได้ใส่จริง
อ่ะหรืออ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหม
ๆครับ
คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหม เนี่ยขนาดเท้า ท่านน่ะแต่อยู่ที่ไหนคะ เท้าของท่านนะคะ อยู่ที่พื้น และขณะนี้ท่านรู้ไหมว่าท่านมีเล็บหัวแม่โป้ง มาหรือยัง ท่านรู้ไหมว่ามันมีน้ำลายอยู่ในปากท่านอยู่นี้ ท่านรู้ยัง
โอ้ยถามเหมือนมากเลยนะ
ท่านรู้ไหมรู้กระพริบตาท่านรู้ไหม รู้ แล้วแต่เมื่อกี้เนี่ยเล็บ ก้อยอะมายัง ตอนนี้เล็บก้อยท่านมาหรือยัง เล็บก้อยมา เท้าเนี่ยมันอยู่ที่พื้นหรืออยู่ที่คิด ที่ตอบเนี่ย ที่ท่านตอบว่าเท้าอยู่ที่พื้นน่ะ มันอยู่ที่คิดหรืออยู่ที่อะไร
อาจารย์
อยู่ที่คิด
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยท่านยังไม่มีเล็บหัวแม่โป้งเลย ตอนนี้มายังคะ มาแล้ว ท่านยังไม่รู้เลยมันมีผมนิดๆอยู่ที่หูของท่านตอนนี้ท่านรู้ยังคะ ท่านรู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วครับรู้แล้ว
ท่านก็รู้แล้ว แล้วก็ เจ้าของเล็บแม่โป้งเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
ความคิดครับ
อยู่ที่คิด
ครับ
ถ้าไม่คิดเนี่ย มันจะมีไหม
มีคนคอมเมนต์มาคิดเยอะจัง ครับ ไม่
ไม่ค่ะใช่ใช่
อันนี้คือยกตัวอย่างใช่ไหมครับตัวอย่าง
เรายกตัวอย่างคือสิ่งที่เขาสอนเขาจะเห็นชี้ให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันมาจากความคิดนะ
มันก็รู้ได้ในสัญญานั่นแหละ นะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่คิดน่ะตัวท่านก็ไม่มี
ไม่มีก็เดินไปถีบมันสักเปี้ยงดู
นะ ก็ไม่มีนี่คือวิธีสอน
นั่นน่ะคือว่าความรู้ที่มันรู้ในสัญญา เข้าใจไหมสัญญาว่านี่คือสิ่งนี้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  นะแต่ความจริงคืออะไรเดินไปถีบสักเปี้ยงดูสิสัญญามันจะเป็นยังไงเจ็บมันว่า โอ้ยเลือดออกปากกันว่ะ
เอาแล้วก็บอกไม่มีอะไร
ไม่มีไงอย่าคิด มันจะไม่มีบอกเลย
ศูนย์ศูนย์
อย่าคิดเราจะบอกงี้นะ ถ้าท่านไม่คิดเจ็บจะไม่มี <laughs> อย่าคิด จริงไหม นั่นเขาเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยสัญญา นะ
เนี่ยวิธีเขา แล้วก็จะพูดว่าให้ต้องไปถึงสัจจะคือ ความจริงที่ไม่มีอะไรจริง ซึ่งมันเป็น higher ขึ้นไปอีกใช่ไหม
ครับ
higher ขึ้นไปอีกที่เรา เหมือนแต่โยมอะเอามาโยนิโสเอง ในเรื่องที่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นจริงที่ไม่จริง เพราะก็เคยเรียนอะไรนะสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะมา โยมเข้าใจสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นโยมโยนิโสเอา สิ่ง ที่ตัวเองได้ก็คือมันก็ไม่มีอะไรอะแล้วความคิดก็ไม่ค่อยมี
อ๋อเขาก็สอนเอาถ้าหากเรารู้มีคนเล่าให้ฟังแล้วเราจะพัฒนาต่อยังไงนะครับถ้าเรารู้แล้วว่ามีอะไร
คือในจังหวะหนึ่งเนี่ย ที่ตอนหลังมาคุยกันเนี่ยทุกคนก็มีเหี้ยหมด
หมายถึงยังไงนะครับขออนุญาตครับ
คือท่านสอนอาจารย์เขาก็บอกว่าจริงๆในความจริงที่สุดเนี่ยมันไม่มีเหี้ยอะไร คุณเคยได้ยินบทปรามิตาไหม ที่ทางเถรวาทเขาจะเน้นว่าก่อนจะเกิดอะไรมันไม่มีอะไรนะ
มันเป็นเซนไง
เป็นเซน
อ๋อ
จิตเดิมแท้ไง
มันไม่ได้มีอะไรนะ
แสดงว่าถ้ามันจิตเดิมบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นแล้วแสดงว่าพระอรหันต์ก็มาเกิดสิ ในเมื่อพระอรหันต์เข้าไปถึงจิตบริสุทธิ์ ฮะ
เนี่ย
จริงไหม
จริงอ่ะ
งั้นพระอรหันต์ก็มาเกิดสิพระพุทธเจ้าก็ต้องมาเกิดอีกสิ ในเมื่อจิตท่านบริสุทธิ์ในของบริสุทธิ์อยู่แล้วมันจะมาเกิดได้ยังไง
ก็ พอเราเขาก็จะสอนเงี้ยว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตามขันธ์ห้าใช่ไหม
นะ
เวลาเนี่ยหกอายตนะของเราเจอก็ให้รู้ว่ามันก็เหมือนมันเป็นมายามันเหมือนควันไฟเราจับมันไม่ได้แต่มันมีอยู่จริง แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าในความจริงนั้นมันไม่มีอะไรจริงเลย มันก็จะถอนการยึดอุปทานของขันธ์ได้ อันนี้คือบทของปรมิตาเนาะ เขาสอนอย่างนี้เพราะนั้นเราก็จะอยู่ด้วยสิ่งที่เขาบอกอย่างนี้แหละ
เอาคิดกบไว้เอาความรู้เพื่อนี้กบความจริงไว้
ก็คิดไปอย่างนี้อย่างนี้
ครูบาแล้วเราจะพัฒนาจิตยังไงนะมันก็ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้วสิครับ
ถ้ามันคิดว่ามันรู้แล้วมันจะพัฒนาสิ่งใดล่ะ เหมือนคนที่ว่าตัวเองฉลาดแล้วมันไม่เรียนต่อหรอก
อย่างนั้นแสดงว่าเขามองมุมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขามองมุมนั้น
มองมุมว่า ก็ไม่มีอะไร
เขาว่าเขาสิ้นสุดแล้ว
ก็เมื่อกี้ที่พี่เล่าว่าฟังมาอย่างนี้ก็แสดงว่าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะมันไม่มีอะไรนี่ครับก็ไม่ต้องไปพัฒนาอะไรเลย
ใช่ ก็นี่ไงพี่ก็ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ แต่ทั้
<laughs> พี่ก็
งที่เหี้ยนี้เต็มหัวอกอยู่
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เฉยๆไปซื่อๆไปเพราะเราฝึกหลวงพ่อเทียนมาเยอะ
สงสัยแล้วใช่ไหม
ทีนี้ก็เริ่มคิดละ
น่ะสงสัย
เริ่มคิดว่า ต้องไปฟังตลอดเนี่ยนะก็รู้แล้วจะต้องไปฟังอะไรเขาบอกว่า เธอคือแค่นี้เบสิกนะโยมรู้แล้ว เธอต้องมาฟัง ไม่ฟังแล้วรู้แล้วไม่ฟัง ก็เลย ชวนคุยกับกลุ่ม
มันดีเหมือนกันนะ
ว่าพี่เป็นคนมีทิฏฐิ พี่ไม่ได้มีทิฏฐินะแต่เราก็คิดเป็นนะเข้าใจไหม แต่ถามว่าเขาสอนอย่างนี้ดีไหมมันก็สบายใจดีนะท่าน
มันฟังง่ายนะ
มันมีความสบายใจนะเพราะมันไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
มันฟังง่าย อย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม
มันก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ไล่นั่นไล่นี่ว่าอันนี้กำเนิดขึ้นมาเพราะมันคิดว่ามันมี แต่ความจริงล่ะมันมีอยู่แล้ว นะจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันก็มีอยู่แล้วหัวโปรตีนเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้มันก็มี จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม มันมีของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็
ถูกไหม
เขาจะชี้มุมว่า
นะ
ที่เรามารู้ว่ามีอ่ะเพราะเราคิดเอา
นั่นแหละ แล้วก็จะหมายเนี่ยเพราะว่าอะไร
เราคิดถึง
มันไปอยู่ในสัญญา มันไปอยู่ในสัญญาเพราะความรู้นั้นไปตั้งอยู่ในสัญญาตัวนั้น
จิตไม่อยู่ความคิดเรา
นะ เพราะจิตนี่จะวิ่งอยู่ในขันธ์สี่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จิตจะวิ่งอยู่ไม่เที่ยวอยู่ในสัญญาก็เที่ยวอยู่ในเวทนา ไม่เที่ยวอยู่ในเวทนาก็เที่ยวอยู่ในรูป เห็นไหม อยู่ในการปรุงแต่ง ล้วนแต่เป็นการเกิดของวิถีจิตทั้งนั้น ไม่มีทางที่จะเข้าไปถึงจิตเดิมแท้จนกว่าจะสลัดเข้าไปถึงเห็นของเดิมแท้จริงๆของเดิมก็เป็นธรรมชาติหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ว่ามาจากไหนไปจากไหนไม่ใช่ว่าของบริสุทธิ์มาจากเมื่อก่อนมาจาก จิตบริสุทธิ์มาไม่ใช่ แต่เข้าไปเห็นธรรมชาติของมันว่าอ๋อธรรมชาติของจิตเป็นเช่นนี้ ธรรมชาติของขันธ์เป็นเช่นนี้สองสิ่งนี้ทำงานร่วมกัน โดยธรรมชาติโดยเหตุปัจจัยที่มันทำงานร่วมกันเป็นเช่นนี้ นะจึงเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้สิ่งนี้นี้จึงเกิดภพเกิดชาติขึ้นมา เป็นกระบวนการปฏิจจสมุปบาททำงานขึ้นมา เมื่อรู้อย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ที่สุด เพียงแค่รู้กระบวนการทำงานของมัน ต้องรู้ลึกลงไปถึงว่า ต้องรู้ลึกลงไปถึงว่าความสิ้นไปแห่งทุกข์เป็นเช่นไร ไม่ใช่ว่ารู้ทุกข์แล้วก็วางทุกข์ เนี่ยในเมื่อมันมีทุกข์อยู่ มันจะเรียกสิ้นทุกข์ไม่ได้ นะครูบาการันตีครูบาฟันธงเลยว่าถ้าคนที่เห็นทุกข์อยู่ แล้วบอกว่ามันเป็นเช่นนั้น ท่านกำลังคิดเอาความคิดว่าเป็นเช่นนั้นกบไว้เท่านั้น พยายามเอากบไว้ ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ได้บริสุทธิ์เลยของมันสกปรกอยู่แล้วไปตู่ว่าสะอาดไม่ได้ ไปกล่าวตู่ว่าสะอาดแล้วมันสะอาดแล้วนี่มันสะอาดแล้วไม่ได้ ของสะอาดต้องเป็นของสะอาด
พี่
เห็นไหม
นิมนต์พี่กลับวัดด้วยได้ไหมเนี่ย ไปถามอาจารย์ต่อ
<laughs> เอางี้เขาจะไปกินข้าว
ที่วัด <laughs> ครับสาธุครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับสาธุ
คือมันเหมือนดีในความคิดนะ
ครับยังไงครับพี่
สบายในความคิดไม่ใช่อย่างพี่ไปเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
นี่หมักหนังจี
เราก็เหมือนมาบอกตัวเองว่า
แข็งไปแล้ว
ในความจริงไม่ได้มีอะไรเลยทุกอย่างคือมายาหมด ใช่ไหมคะเขาก็สอนให้รู้ว่ามันคือมายาพอเราเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรจริงอ่ะ
ครับ
เรารู้มันเรารู้แล้วว่าก็ไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรจริงอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนเรายอมรับทุกอย่างได้แล้วเราก็เฉยๆอะ
ครับ
เราเฉยได้ถามว่าพี่เฉยไหมพี่เฉยนะพี่ก็เฉยๆอะไรเกิดขึ้นก็เบิกบานดีเพราะว่า ลึกๆเรารู้ไม่มีอะไรจริงหรอก
อ๋อครับ
ไม่มีอะไรจริงหรอก มันเป็นการรู้
ครับ
ว่าไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรจริง
ได้ครับพี่เดี๋ยวพอดีพระท่านฉันข้าวเดี๋ยวเราไปกินข้าวเดี๋ยวไปคุยกันใหม่นะพี่ไปคุยกันต่อขอบคุณมากครับพี่
อย่างนี้ท่านก็ว่าพี่ตกนรกแล้วไปปรามาสท่าน
ไม่ได้ปรามาสครับเป็นการ
อ่ะพี่แยกเนี่ยที่พี่ออกมาเพราะเรื่องนี้ท่าน
อ๋อ
พอพี่พูดอย่างนี้ท่านบอกว่าเอ้านี่เธอปรามาสฉันเธอต้องตกนรก
ครับ
ปรามาสกับความจริงคนละเรื่องต้องแยกกันใช่ไหม
ครับ อ๋อครับ
สิ่งที่เป็นความจริงก็คือความจริง ในธรรมของท่านพี่ไม่ยุ่ง
ครับ
พี่ไม่ปรามาสธรรมเพราะท่านพูดถูกหมดไม่ใช่ท่านพูดผิดก็มีสติปัฏฐานสี่มี
ครับ
อะไรนะปฏิจจสมุปบาท
ครับ
ก็มีทุกอย่างครบท่านพูดครบนะไม่ใช่ไม่มีแต่ท่านจะเน้นเรื่องนี้อย่างเดียวเน้นให้รู้ว่าในความจริงไม่มีอะไรจริง
ครับ อ๋อ ครับ
โยมถึงแล้วมันถึงคนอื่นมันทุกข์แต่พี่นั้นโชคดีไม่ทุกข์
อ๋อแต่ว่าพี่ก็ออกมาแล้ว
เขาให้ออกมา
เขาให้ออกมา
เขารีบพี่ออกจากโยม
อ๋อ
เพราะพี่ไม่กลับไปฟังซ้ำเพราะ
ครับ
มันก็รู้แล้วจะไปทำอะไร
ครับ
เราก็เลยว่าเรามีทิฏฐิมันนะนี่พี่มึงออกมาได้2 อาทิตย์
โอ้ครับครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับสาธุครับ
นี่พี่ โชคดีนะที่ได้มาพบท่านเนี่ย
แล้วพบพระอาจารย์เนาะครับสาธุครับ
ก็เหมือนท่านยิงตรงมากอ่ะหลวงตา
ครับ
ท่านแบบพูดปุ๊บอะสนิมร่วงได้เลยอ่ะ
<laughs> ครับก็เมื่อกี้ก็ ญาติธรรมก็เล่าประสบการณ์นะครับที่ไป ปฏิบัติ นะครับ จากที่อื่นมาเป็นโยมนะครับเป็นโยมสอนนะครับแต่ว่าท่านก็ โดนไล่ออกมานะครับเพราะว่าท่านไม่ฟัง ไม่เหมือนกับท่านก็ ไม่เห็นด้วยกับคำสอนนั้นนะครับก็เลยมา เล่าให้อาจารย์ฉ่ายฟังนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ ว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะครับเขา ก็คือ เขาก็มาเล่าให้อาจารย์ฉ่ายฟังนะครับอาจารย์ฉ่ายก็เลยเป็นการสนทนากันนะครับผมเห็นว่า เนื้อหามันน่าจะมีประโยชน์ นะครับจริงๆไม่ใช่ ออกจากทิฏฐิของพี่เขานะครับเมื่อกี้คือพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาไปอยู่กับกลุ่ม โยมนะครับสอนธรรมเขาสอนแบบนี้แบบนี้เขาก็เลยยกตัวอย่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ นะครับสวัสดีครับ